ดิ อินเดเพนเดนท์ สื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวออกมาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์อาจมองหาโอกาสทาบทามเมาริซิโอ ปอเชตติโน่กลับมาเป็นกุนซือของทีมโดยที่ปอเชตติโน่ก็พร้อมกลับคืนรังไก่เดือยทองเช่นเดียวกัน ซึ่งตามรายงานของสื่อชื่อดังเมืองผู้ดีได้ออกมาบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะพยายามดึงปอเชตติโน่ที่เข้ารับตำแหน่งเทรนเนอร์ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในตอนนี้กลับมาเป็นผู้จัดการทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์ซึ่งปอเชตติโน่เคยทำผลงานอย่างโดดเด่นกับทางสเปอร์จนถึงขั้นพาทีมเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แต่ถึงผลงานจะดีอย่างไรเขาก็ยังโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาสเปอร์ก็เริ่มมีฟอร์มที่ย่ำแย่จนถึงขั้นร่วงไปอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน ซึ่งทั้งนี้สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าปอเชตติโน่ก็พร้อมที่จะกลับมาคุมสเปอร์เช่นเดียวกันหลังจากที่ผลงานของเขากับปารีสมันไม่สวยหรูเหมือนที่คิดเอาไว้เนื่องจากทีมของเขาเพิ่งชวดแชมป์ลีกมาหมาดๆนอกจากนี้สื่อชื่อดังยังบอกอีกว่าปอเชตติโน่จะยอมกลับมาอยู่กับสเปอร์ก็ต่อเมื่อมันมีเงื่อนไขที่เหมาะสมเท่านั้น และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ